สวัสดีครับผมก็มาเจอผม MR.ISEEYOU วันนี้เรามาอยู่หน้าเว็บโยกังนะครับโยกังจะปิดปรับปรุงวันที่ 29 เมษายนนะครับผมซึ่งเป็นวันนี้ซึ่งมันแปลกไหมวันพุธนะครับผมก็นานๆจะมีทีนะครับวันพุธหรือว่าปิดปรับปรุงฉุกเฉินนะครับผมนะ ก็นะปิดปรับปรุงในหน้าที่นี้จะมีอะไรอัปเดตบ้างเดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับ ปิดปรับปรุงวันพุธนะครับผม ก็โดย เนี่ยมันชี้แจงครับผม 7 โมงเช้าถึงบ่าย 2นะฮะโดยวันพฤหัสจะไม่มีการปิดปรับปรุงแล้วนะครับผมนะ คือสลับวันนะครับผมอัปเดตนะชุดคุม ฮัลโลฮา นะครับผมฮัลโลฮาคือง่ายๆจริงๆคุมนี้มันน่าจะเข้าตอนเมษาครับนะมันน่าจะเข้าตอนสงกรานต์ นะครับ คุมฮัลโลฮาเดี๋ยวเรามาดูกันฮัลโลฮาอยู่ไหนวะ นะครับผมเดี๋ยวสักครู่หนึ่ง ก็คุมฮัลโลฮานะครับผมมันจะเป็นแบบนี้นะครับผม นะเนี่ยเห็นไหม ผมเลยบอกว่ามันน่าจะเข้าตอนช่วงสงกรานต์มันเหมาะคือการที่เป็นแบบเสื้อผ้าลายดอกหรือว่าลายอะไรแบบนี้ มันน่าจะเข้าช่วงเทศกาลสงกรานต์พอดี แต่มันมีอะไรผิดพลาดโควิดมาเปลี่ยนแผนทุกอย่างเปลี่ยน หลายอย่างเปลี่ยนครับ ครับ คุมนี้นะผมจะมีแบบธรรมดานะทั่วไปนะแบบ G นะครับแบบYG นะครับผมแบบมีออฟนะครับผมจะเห็นได้ว่าเนี่ยออฟมันก็ประมาณนี้ฮะ ส่วนต่างมันก็มีนะครับผมเนี่ยแบบธรรมดาไม่มีออฟนะครับส่วนต่างที่มีออฟเนี่ยคือEXP 20 เปอร์กับ100 เปอร์ โจมตีต่างกัน3 เปอร์ครับ โจมตีวินะครับต่างกัน3 เปอร์ฮะ ป้องกันต่างกัน5 เปอร์ครับ นะครับผมเลือดต่างกัน300 mana ต่างกัน300ครับ ที่เพิ่มเติมคือพลังโจมตี monster ใหญ่บวก200ครับพลัง monster ขนาด ใหญ่บวก200ฮะ โจมตีและป้องกันนะบวก200ทั้งคู่สิ่งที่เพิ่มมาดูนะครับผมอันนี้ นะครับ คุณสมบัติจะสิ้นสุดวันที่28 พฤษภาคมนะครับผม28 พฤษภาคมเรอขอโทษโปรดอภัย เนี่ยคุมนะครับผม คลุมให้ดูกันจะๆนะครับผม ก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราไปกลับไปดูหน้านี้กันนะครับผมต่อนะครับผมมีอะไรกันอีกบ้างในนี้มันก็เขียน option นี่หว่ากูจะไปดูหน้านู้นทำไม กล่องขุมทรัพย์กล่องขุมทรัพย์กล่องละลายทรัพย์นะครับผมกล่องขุมทรัพย์กล่องละลายทรัพย์ นะครับกล่องนี้ดูเรามาดูคุณสมบัติได้ปะ กดดูก่อน กล่องขุมทรัพย์หรือกล่องละลายทรัพย์นะครับสามารถ รับ quest ได้ที่เท่าพยากรณ์นะครับผมนะแล้วก็ ทำการ drop item นะครับผมเป็นกล่องสี่เหลี่ยมๆสีเขียวๆนะฮะสี่เหลี่ยมๆสีเขียวๆเนี่ยนะครับผม หนึ่งกล่องเพียงได้1ชิ้นนะครับผมแล้วก็มีแบบส่งทีละ5กล่องก็ได้5ชิ้นนะเหมือนกัน นะครับ นะกล่องขุมทรัพย์นะจะใช้ค้อนเหล็กตีนะที่โลเหล็กไหลอันละ M หรือเปล่าไม่แน่ใจนะผมแล้วก็ประแจราคา shop ไม่ประกาศบอก นะครับผมซึ่ง item ทั้ง2อย่างยังไม่บอกราคา นะครับยังไม่บอกราคาแสดงว่ามีการปรับปรุงแก้ไขนะครับผม นะ เนี่ยรายละเอียดจะประกาศหลังวันที่ 29 นะครับผมเดี๋ยวเราจะบอกเองทำคลิปใหม่อยู่แล้วไม่เป็นไรเพราะว่าต่อให้คลิปเรามี นะสำหรับกล่องเนี่ยเรามีคลิปอยู่แล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูหน้านี้กันก่อน เดี๋ยวผมสามารถค้นหากล่อง เดี๋ยวนะกล่องขุมทรัพย์ กล่องขุมทรัพย์ละลายทรัพย์อะไรพวกนี้นะครับผม เดี๋ยวดิ เดี๋ยว กดใหม่ กล่องขุมทรัพย์ นะกล่องขุมทรัพย์จะมีคลิปออกมา4คลิปที่ผมเคยทำไว้นะครับผม แรกกล่องขุมทรัพย์นะครับ2015นะครับ2014มีครับ2013มีครับเก่าแก่สุด2013นะครับกล่องละลายทรัพย์ ซึ่งเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปก็แล้วกันสำหรับใครที่สนใจในเรื่องของกล่องละลายทรัพย์หรือว่า กล่องถลุงทรัพย์หรือว่า ทรัพย์จางอะไรพวกนี้นะครับผมนะ บอกไปก่อนนะ คือมันเป็นกล่องละลายเงิน M อย่างดีเลยก็ว่าได้นะครับผมนะจัดว่าแหลมเลยแหละนะครับ จัดว่าแหลมเลยนะครับผม มันก็ถามว่านะครับผม เดี๋ยว ถามว่ากล่องละลายทรัพย์เนี่ยมัน drop อะไรมันได้อะไรบ้างนะครับผม item พื้นฐานนะครับหินในตำนานจะมีบังเกิดในหน้าที่นี้ นั่นหมายถึงว่าระดับต่ำเข้าใจคำว่าระดับต่ำนะกัน10โจมตี30ระดับต่ำมีในกล่องนี้ด้วยนะครับผมรวมไปถึง มียาระเบิด พลังนะครับผมยาป่านานาพันธุ์ยาป่านานาพันธุ์คือเยอะมากบรรดา ยาป่าออกหมด นะฮะอยู่ที่ดวงว่าจะออกไม่ออกแต่แม่งทุกชนิดเลยจ้ะ ยัดอยู่ในกล่องนี้ นะครับผมแล้วก็ประดับครับประดับมีตั้งแต่ระดับธรรมดาจนถึง advance ครับ <laughs> advance ก็น่าจะถึงแค่คาด5ในยุคสมัยนั้น นะฮะคาด5คือหูโยก นะครับผมพวกแหวนร้อยนะครับผม เราอยากให้อัปเดตมากเพิ่มเติมนะบอกเลยเราอยากให้อัปเดตมากและเพิ่มเติมกว่าเดิมนะครับ พวกของเซียนเพิ่มมาเนี่ยรับรองละลายซับได้ดีนะผมมันต้องมีคนเล่นนะ <laughs> ยังไงก็มีคนเล่น item ถามว่า drop ง่ายไหมง่ายครับแต่มันจะเจ็บ เจ็บตอนสุ่มเล่นเนี่ยแต่ไม่เป็นไรฮะ นะผมระยะเวลาเกือบเดือนนะผม ตั้งแต่29จนถึง28พฤษภานะก่อนปิดเซิร์ฟเกือบเดือนละลายซับน่าจะได้อย่างดีนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ มีรวมถึงประดับนะฮะล้ำค่ามีชื่อนะครับผมล้ำค่ามีชื่อตั้งแต่คลาส5ถึงคลาส110คลาสเซียน1นะ มันจะมีล้ำค่ามีชื่อสำหรับอาวุธของเซียน1ซึ่งหลายคนบอกว่า เฮ้ยมีด้วยเหรอสุดนะครับผมนี่แหละ กล่องนะครับผมแต่เราก็อยากให้อัปเดตไปถึงขั้นเซียนที่สูงสูงไปกว่านี้นะครับนะ มีอะไรบ้างหินมีถึงระดับสูงครับตั้งแต่ระดับธรรมดาที่พูดไปนะผมมีระดับต่ำด้วยระดับต่ำที่แบบ การ10ต่ำ วิ30ต่ำอะไรแบบนี้โจม16ไม่แน่ใจ นะครับว่าจะยัดลงในนี้หรือเปล่าเพราะไอ้นั้นมันจะเป็นกิจกรรมอีกรูปแบบหนึ่งจริงๆอ่ะ มันจะเป็นกิจกรรมที่ส่ง quest ที่งัวแบ่งตามลำดับของช่วงเลเวล ช่วงคลาสอ่ะ Play for house นะครับผมอยู่บ้านนะครับผมกำจัด monster ยิ่งมีสิทธิ์มากครับกำจัด monster ยิ่งมีสิทธิ์มากเดี๋ยวเราไปขยายความก่อน กำจัด monster ยิ่งมีสิทธิ์มากกิจกรรมนี้มาดูกัน นี่แหละไอ้รูปกลมๆนี้จริงๆอ่ะมันจะเป็น ส่งที่งัว NPC งัว นะครับผมไอ้ quest แบบนี้แหละนะ มันจะยืนอยู่ข้างโซยังสมัยก่อนอ่ะนะผมมันจะสุ่มได้หินระดับตามคลาสอ่ะตามคลาส แบบปกติ แบบสูงสุดอ่ะ ประมาณนั้น3ระดับอยู่รู้สึก อ่ะแต่อันนี้อยู่บ้านนะครับ save ตัวนะ ป้องกันโควิดนะครับผม สะสม item 100ชิ้นนะสูงสุด100ชิ้นนะฮะ ตี monster ปกตินะส่งได้1ครั้งนะกำจัด monster 100ชิ้น บวกลบไม่เกิน10เลเวล ไม่เกิน10เลเวลไม่เกิน10เวล9เวลได้พอ10เวลชื่อสีขาวแล้ว สีเทา สัญลักษณ์สะสมให้ครบ100ชิ้นและนำไปแลกที่ NPC ซอนอู ซอนอูอีกแล้วครับถามว่ากิจกรรมนี้น่าไหมน่าครับ อยากได้คือแมวกวักกำจัดวิญญาณ ลายมังกร แมวกวักนี่เพิ่มพวกเงินกำจัดวิญญาณเขารู้สึกว่าจะเพิ่มพวกเงินหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่มันเพิ่มอะไรสักอย่างแหละ เนี่ย2อย่าง3อย่าง3อย่างที่อยากได้ นี่3อย่าง นะครับผม นี่3อย่าง100ชิ้นไม่ยาก 100 ชิ้นไม่ยากนะผม ต่อมาเดี๋ยวอยู่ไหน ต่อมา กิจกรรมแลกชุดคลุม แลกชุดคลุมมีอีกด้วย แลกชุดคลุม ดูหน่อย แลกชุดคลุมเหรอ อยู่ไหนอะ อ๋อดิเอาทำไมไม่เรียงวะ โอ้ยตายตายแลกชุดคลุมฮะ แลกชุดคลุมก็จะเป็นตัวคลุมแบบธรรมดาและแบบ G ฮะ นะมี2แบบให้เลือกครับ นะ จะมีการสุ่มแบบ ถ้าเป็นคูปองธรรมดาและแบบ G สามารถสุ่มคุมได้ดังนี้ครับหมีขาวครับ หมีขาวจิ้งจอกหิมะครับ พาลาดินนะฮะ ปีนเขาครับเสือขาวครับ สิ่งที่เพิ่มขึ้นมานะถ้าเป็นแบบ G นะครับจะสุ่มคุณสมบัติ ว่าจะเป็นการสำเร็จ เดี๋ยวนะเสริมพลัง จากความสำเร็จ4 เปอร์อะไรคืออ๋อมีโอกาสเสริมพลังคือบวก1ถึงบวก10ที่เหลือมี ความสำเร็จค่าได้เงินและก็ ลดตาย นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมคุณสมบัติ ของคลุมจะเป็นถาวรเลยนะครับ ต่อ แก้ไขบั๊ก quest ทะเบียงธรรมะอธรรมไม่ drop 1 สัปดาห์นะครับผม อ๋อ Happy Time 4เวลายังไม่พูดเหรอ Happy Time 4เวลาเริ่มตั้งแต่10 เปอร์ 20 เปอร์30 เปอร์40 เปอร์ จริงเหรอ กูกลัวเป็นเลข5 เปอร์10 เปอร์15 เปอร์และ20 เปอร์ จริงมันเป็นแบบนี้ นะครับผมตัวเลขไม่เปลี่ยน <laughs> นะครับผมอ่ะทีนี้มากิจกรรมนะครับผมกิจกรรมที่ จะหายไปคือกิจกรรมต้านโควิดนะครับผม ขวดเจลหายไปกิ่งท้อหายไปครับ สุ่มอัญเชิญบอสหายไปฮะเช็คชื่อหวนคืนหายไปจำหน่ายคุมฤดูร้อนหายไปนะครับผม จำหน่ายเทมพิเศษหายไปนะครับผมจำหน่าย ชุดป้องกันโควิดหายไปนะครับแต่ quest ประจำวันของซอนอูยังอยู่นะ quest ประจำวันซอนอูยังอยู่ถ้าตามประกาศนะครับผม ก็ยังคงเมามันกันได้อยู่นะครับผม อ่ะมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมไม่น่าจะมีนะครับผมเดี๋ยวเราไปสอดส่องดูคลิปกันหน่อย กล่องคุมทรัพย์ ไม่ต้องดีกว่าเนอะ เพราะว่ายังไงเราก็ ค่อยไปดูเอา วันนี้แหละนะครับผมเปิดเซิร์ฟเราก็ได้จะได้ดูกันเพราะว่าเราเดี๋ยวเราจะจัดให้ครับ อยากได้จัดให้แต่ถ้า2แบบไม่แน่ใจเดี๋ยวผมขอสอบถามราคาประแจก่อนว่ามันราคาจะสูงมากหรือสูง สูงแค่ไหนนะครับผมอาจจะทดลองให้ดูแค่ไม่กี่อันนะครับผมแล้วก็แบบธรรมดาเนี่ยเราอาจจะมีเงิน M ที่แบบละลายซับได้ดีนะฮะอาจจะเป็นโรคซับจางนะฮะเป็นโรคไตกันได้เลยทีเดียวนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้เราก็คงต้องลากันไปก่อนกับผม MR.ISEEYOU ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปขอบคุณที่กดติดตามกด Subscribe กันนะครับผม แล้วเจอกัน